เมืองพระนามเจ้าฟ้างามตำหนักราชสุดา พุทธปฏิมาสิรินธร ออนซอนพลังไฟฟ้า ค้าขายไทยลาว ผู้ร้าวเรืองแสง แก่งตะนะพราวงาม
นี้จะได้กล่าวถึงเรื่องราวเป็นคำกลอนเชิญเที่ยวสิรินธรมีหลายบอนน่าสนใจ จะสา
อำเภอสิรินธรได้รับการประกาศจัดตั้งขึ้นเป็นกรณีพิเศษ เพื่อเฉลิมพระเกียรติแก่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในวโรกาสที่ทรงมีพระชนมายุครบ สามสิบหก พรรษา ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ทรงพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ใช้พระนามาภิไธยของพระองค์เป็นชื่ออำเภอเมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และพร้อมกันนี้พระองค์ยังได้ทรงพระกรุณาเสด็จราชดำเนินเปิดที่ว่าการอำเภอสิรินธรเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า
สามมกราสองห้าสามห้าที่ราชกิจจาตั้งอำเภอขึ้นใหม่
อำเภอสิรินธรเป็นอำเภอขนาดเล็กตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของจังหวัดอุบลราชธานี
องค์พระเทพทรงประทานนามให้
ห่างจากตัวเมืองจังหวัดประมาณ เจ็ดสิบเอ็ดกิโลเมตรสถานที่ตั้งที่ว่าการอำเภอตั้งอยู่ริมทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองร้อยสิบเจ็ด
พระเมตตาหาประมาณมิได้ มงคลใหญ่ อำเภอ
อุบลราชธานีช่องเม็ก
แดนดินแห่งมิตรภาพปลอดภัยสะอาดและเป็นตาหน้าอ่อนซ้อน
อาณาเขตการติดต่อทิศเหนือติดกับอำเภอโขงเจียมอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีทิศใต้ติดกับอำเภอบุณฑริก
มีเขื่อนปากมูลมีเขื่อนสิรินธร ใช้ประโยชน์หล่อเลี้ยงราษฎร
จังหวัดอุบลราชธานีทิศตะวันออกติดกับเมืองโพนทอง
มาพักผ่อน กินข้าว
แขวงจำปาสักสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว
มี
ทิศตะวันตกติดกับอำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี
สิรินธรบ้านเฮา
ลักษณะภูมิประเทศ มีภูเขาทางทิศตะวันออก เทราชมาทางทิศตะวันตกและทิศเหนือ ในพื้นที่ เจ็ดร้อยหกจุดสามสอง ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ สี่แสนสี่หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ไร่ แบ่งเป็นพื้นที่ราบร้อยละ สิบหก พื้นที่ภูเขาร้อยละ สามสิบห้า พื้นที่แหล่งน้ำร้อยละ สามสิบห้า พื้นที่ป่าสงวนและอื่นๆร้อยละ สิบสี่
ไหว้ศาลหลักเมืองอันศักดิ์สิทธิ์เทวาสถิตผู้ศิรนนท์แก้วทนเดินสะพานแขวนเล่นน้ำตก
อำเภอสิรินธร แบ่งเขตการปกครองออกเป็น หก ตำบล เจ็ดสิบหก หมู่บ้าน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประกอบไปด้วย เทศบาลตำบล สอง แห่ง และองค์การบริหารส่วนตำบล ห้า แห่ง มีประชากร สี่หมื่นสามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า คน รายได้เฉลี่ยของประชากร ห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด บาทต่อปี ยกระดับการบริการภาครัฐ สู่มาตรฐานสากล อำเภอสิรินธรมุ่งมั่นพัฒนา สู่ศูนย์ราชการสะดวก Government Easy Contact Center หรือ จี ซี ซี ภายใต้การอำนวยการของนายอุทัย อารัมสัจจากูล นายอำเภอสิรินธรที่ทำการปกครองอำเภอสิรินธรได้ตระหนักถึงความสำคัญของการยกระดับบริการภาครัฐ เราจึงมุ่งมั่นพัฒนาตามแนวคิดศูนย์ราชการสะดวก จี ซี ซี เพื่อให้ประชาชนได้รับบริการที่สะดวก รวดเร็ว และมีประสิทธิภาพสูงสุดภารกิจในการให้บริการประชาชนได้แก่งานทะเบียนและบัตรประจำตัวประชาชน งานความมั่นคง งานอนุญาตทางปกครอง ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอ และงานสำนักงานอำเภอ ที่ทำการปกครองอำเภอสิรินธร มีอัตรากำลังของหน่วยงานดังนี้ นายอำเภอหนึ่งคน ปลัดอำเภอเจ็ดคน เจ้าหน้าที่สิบเจ็ดคน และสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนอีกจำนวน ยี่สิบ คน รวมทั้งสิ้น สี่สิบห้า คน จากการที่ที่ทำการปกครองอำเภอสิรินธรได้สำรวจความต้องการของประชาชนผู้มารับบริการพบว่า ประเภทงานที่ประชาชนต้องการใช้บริการมากที่สุดได้แก่ หนึ่ง งานทะเบียนและบัตรประจำตัวประชาชน สอง งานอนุญาตอนุมัติทางปกครอง และ สาม งานศูนย์ดำรงธรรม ประชาชนต้องการให้เพิ่มเวลาการให้บริการในช่วงพักเที่ยง เพิ่มช่องทางการประชาสัมพันธ์ออนไลน์ รวมถึงสิ่งอำนวยความสะดวกเพิ่มเติมระหว่างรอรับบริการ ได้สรุปผลรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบ แล้วนำมาออกแบบแผนงานโครงการ ให้ตรงกับความต้องการมากที่สุด ได้ปรับปรุงการให้บริการ วิเคราะห์จัดกำลังคนให้เหมาะสม จนเกิดผลลัพธ์ที่มีประสิทธิภาพดังนี้ หนึ่ง มีการขยายเวลาปฏิบัติงานไม่พักเที่ยงทุกฝ่ายงาน จัดเจ้าหน้าที่ให้บริการประชาชน สับเปลี่ยนหมุนเวียนกัน มอบหมายกำนันผู้ใหญ่บ้านเข้าเวร เพื่ออำนวยความสะดวกในจุดแรกรับ ระบบบัตรคิว คัดกรองเอกสารในเบื้องต้น ผลลัพธ์ประชาชนได้รับบริการสะดวก รวดเร็ว ในช่วงเวลาเร่งด่วน ลดความแออัด เป็นการอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนในช่วงพักกลางวัน สอง ติดตั้งป้ายแสดงขั้นตอนการให้บริการให้ทราบอย่างชัดเจน เพิ่มพื้นที่สีเขียว จุดพักคอย เพิ่มจุดตู้น้ำดื่มร้อนเย็น ในระหว่างรอรับบริการ สาม ยกระดับในการเข้าถึงงานบริการที่สะดวกรวดเร็วเข้าถึงง่ายยิ่งขึ้นด้วยระบบออนไลน์ โดยให้บริการผ่านระบบ ไลน์ Official Account ถามตอบอำเภอสิรินธร ไม่เพียงเท่านั้นยังเสริมความสะดวกสบายด้วย Rich Menu ที่ช่วยให้เข้าถึงข้อมูลได้ง่ายยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นประกาศต่างๆ ข่าวสารกิจกรรม หรือบริการเชิงลึก ที่จัดหมวดหมู่ไว้อย่างเป็นระเบียบ มีการเชื่อมโยงกับระบบงานบริการต่างๆของกรมการปกครอง เช่นระบบ e-service ระบบร้องเรียนร้องทุกข์ แบบประเมินความต้องการความพึงพอใจ รวมถึงช่องทางประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสาร Facebook Social Media ของอำเภอ นำระบบแชทบอทมาใช้ตอบกลับข้อความอัตโนมัติ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นอกจากนี้ที่ทำการปกครองอำเภอสิรินธรยังได้อำนวยความสะดวกแก่ประชาชนในพื้นที่ที่ยังเข้าไม่ถึงเทคโนโลยี โดยได้จัดทำเอกสารข้อมูลเบอร์โทรติดต่อ แผ่นเดียวจบทุกเรื่อง ปิดไว้ณศาลากลางหมู่บ้านหรือที่ทำการผู้ใหญ่บ้านครบทั้ง เจ็ดสิบหก หมู่บ้าน สี่ ที่ว่าการอำเภอสิรินธรให้ความสำคัญสูงสุดกับการอำนวยความสะดวกและสร้างความพึงพอใจตามการประเมินความต้องการของประชาชนผู้มาใช้บริการ โดยมุ่งเน้นการปรับปรุงและดูแลพื้นที่ต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ห้องน้ำและบริเวณโดยรอบ เจ้าหน้าที่จากที่ทำการปกครองอำเภอสิรินธรได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเคร่งครัดในการดูแลห้องน้ำให้สะอาดถูกสุขลักษณะพร้อมใช้งานตลอดเวลา ปราศจากกลิ่นไม่พึงประสงค์และมีแสงสว่างเพียงพอ เพื่อให้ประชาชนได้รับความสะดวกสบายสูงสุดนอกเหนือจากการดูแลประจำวัน ที่ทำการปกครองอำเภอสิรินธรยังได้จัดกิจกรรม ห้าสออย่างต่อเนื่องเพื่อเตรียมความพร้อมและยกระดับมาตรฐานการให้บริการประชาชน รวมถึงการจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์และทำความสะอาดบริเวณโดยรอบให้สวยงามและเป็นระเบียบเรียบร้อยอยู่เสมอ ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ที่ทำการปกครองอำเภอสิรินธรได้น้อมรำลึกถึงวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในวันที่ สอง เมษายนจึงได้ริเริ่มโครงการ ตักบาตรเอื้ออาทรทุกชีวี เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดี ใต้ร่มพระบารมีสิรินธรขึ้น โครงการนี้จะจัดขึ้นเป็นประจำทุกวันที่สองของทุกเดือน โดยมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน พัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ พร้อมทั้งทำรงรักษาวัฒนธรรมแห่งความเอื้ออาทร ที่เน้นย้ำถึงการดูแลฮักแพงแบ่งปันและไม่ทอดทิ้งกัน เพื่อส่งเสริมให้เกิดความสามัคคีกลมเกลียวเป็นหนึ่งเดียวในอำเภอสิรินธร อันเป็นการน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และอีกหนึ่งกิจกรรมสำคัญ กิจกรรมสิรินธรเดินวิ่งปันสุข เทิดพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนเห็นความสำคัญของการส่งเสริมสุขภาพ ตามนโยบายคนไทยห่างไกลโรค เอ็น ซี ดี ด้วยการออกกำลังกาย ส่งเสริมสุขภาพเด็กและเยาวชนให้ห่างไกลจากยาเสพติด พร้อมทั้งกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของอำเภอสิรินธร รายได้สมทบทุนในการดูแลผู้ป่วยกลุ่มเปราะบาง เด็กนักเรียนและสนับสนุนคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตอำเภอสิรินธร ณ บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี วันนี้ที่ทำการปกครองอำเภอสิรินธรพร้อมแล้วที่จะเป็นศูนย์ราชการสะดวกอย่างแท้จริง ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน ที่ให้โอกาสเราได้นำเสนอความมุ่งมั่นและความก้าวหน้าในการดำเนินงานของเราในวันนี้ อำเภอสิรินธร มุ่งมั่นเพื่อประชาชน
ศูนย์ราชการสะดวก อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี สะดวก รวดเร็ว เข้าถึงง่าย